บรรดาพระโยคาวจรทั้งหลาย เวลานี้ การเห็นที่จะเจริญพระกรรมฐาน ใกล้เข้ามา แต่ว่าภาคนี้เป็นภาคก่อนแห่งการเจริญพระกรรมฐาน วันนี้จะนำเรื่องบุพกรรม แต่ถ้าว่า คงยังไม่ถึงบุพกรรม เป็นฝ่ายของกรรมชั่ว นั่นก็คือนรก จะนำเรื่องราวของนรก ที่เมื่อวานนี้ได้นำพระบาลีที่องค์สมเด็จพระชินสีห์ทรงตรัส ทรงยืนยันว่านรกมีจริงมากล่าวไว้แล้ว สำหรับวันนี้ก็จะนำกระแสพระสัทธรรมเทศนาขององค์สมเด็จพระบัณฑิตแก้ว ที่ทรงรับรองเรื่องนรก มากล่าวให้แก่บรรดาท่านพุทธบริษัทฟัง สำหรับบาลีของนรกนี้มาในเทวทูตสูตร อุปริ ปัณณกนิกาย มัชฌิมนิกาย ข้อห้าร้อยยี่สิบเอ็ด หน้าสามร้อยสี่สิบ แห่งพระไตรปิฎกสยามรัฐ ที่เอามากล่าวให้ฟังก็เพราะว่า ท่านทั้งหลายจะได้ค้นคว้ากันได้ หรือว่าพระบาลีที่องค์สมเด็จพระจอมไตรบรมศาสดาสัมมาสัมพุทธเจ้า กล่าวไว้ในเรื่องของนรกมีอะไรกันบ้าง ท่านนี้ก็เพราะว่าเป็นการยกเรื่องคือยกตนของอาตมา ที่จะคิดว่ามีความรู้เรื่องนรกสวรรค์เป็นผู้วิเศษ แต่ความจริงถ้าวิเศษตอนนี้ก็ไม่ขอจะวิเศษแล้ว เพราะว่าถ้าไม่รู้จริงไปพูดว่ารู้จริง ก็เป็นการอวดอุตริมนุสธรรม เมื่ออวดชาวบ้านไอ้การอวดนั่นมันก็ไม่ทำให้ตัวหนุ่มขึ้น แล้วก็ไม่ทำให้ร่างกายดีขึ้นมันก็มีแต่ความทรุดโทรมไปทุกวันหาประโยชน์อะไรไม่ได้ เพราะนั้นว่าเรื่องนรกนี้องค์สมเด็จพระจอมไตรบรมศาสดา ทรงรับรอง และเรื่องที่จะมาพูดสู่กันฟังก็นำมาจากพระไตรปิฎก ขอนำเรื่องของนรกมาพูดเลยทีเดียว ความจริงนรกนี้มีมากขุมด้วยกันนับเป็นจำนวนร้อยขุม ไม่ใช่แปดขุมโดยเฉพาะ และการที่นำเรื่องราวของนรกมาพูดให้ท่านฟังนี้ก็เพื่อประโยชน์กับบรรดาท่านทั้งหลาย ที่กำลังฝึกมโนมยิทธิ เพื่อว่าจะไปแดนของนรกบ้างจะได้รู้ทางไว้เป็นพลางๆก่อน ได้ว่าการไปแดนของนรกนี้แต่ละคนอาจจะไปแต่ละทาง อาจจะมีการผ่านไม่พบกันก็อย่าไปเที่ยงเถียงกัน ถ้าบังเอิญมีสภาวะการผ่านไปมีสภาพไม่เหมือนกันก็ลองสอบสอบซ้อมกันเสียใหม่ ว่าทางนั้นที่คนอื่นเข้าไปนั้นมีจริงหรือไม่ จะได้ไม่สงสัยและจะไม่คัดค้านกัน และอีกประการหนึ่งการไปเที่ยวนรกการไปเที่ยวสวรรค์ขึ้นอยู่กับสมาธิของจิต ถ้าสมาธิจิตของใครดีก็เห็นแจ่มใสกว่ากัน ถ้าสมาธิสมาธิเลวกว่าเขาก็เห็นได้ไม่เหมือนเขา ฉะนั้นในเมื่อการฝึกสมาธิการถ้าหากว่าเห็นแตกต่างกันสีสันวรรณะไม่เหมือนกันก็อย่าเพิ่งคิดว่าใครถูกใครผิด ขอให้ทุกคนจงคิดว่าเราจำเป็นที่จะต้องชำระจิตให้แจ่มใสไว้เสมอ อารมณ์สมาธิที่ทรงตัวจริงๆนั่นก็คืออารมณ์ของพระอรหันต์ แต่ได้ว่าท่านที่ทรงฌานโลกีก็สามารถจะเห็นได้แต่ความแจ่มใสไม่เหมือนพระอรหันต์ขอโปรดจำไว้เท่านี้ก็แล้วกัน ต่อจากนี้ไปก็จะขอนำเอานรกใหญ่แปดขุม มาเล่าสู่กันฟัง เพื่อเป็นแนวทางในการที่ได้รับทราบเข้าไว้ สำหรับนรกใหญ่นั้นมีอยู่แปดขุมด้วยกัน คือว่า เป็นนรกแหมนรกขุมใหญ่จริงๆนี่รู้สึกหนักใจ ท่านไม่ค่อยจะกล่าวไว้ว่ามีโทษอะไร แต่แต่ว่าในตอนท้ายอาจจะยกตัวอย่างบางเรื่องและบางท่านมาเล่าสู่กันบางบ้าง พอเป็นแนวทางที่จะหลีกเลี่ยงไม่ใช่แนวทางปฏิบัติไปหานรก ท่านกล่าวไว้อย่างนี้ว่า นรก นิรยภูมิหรือว่าโลกนรก เป็นประเภทใหญ่ที่สุด ที่เรียกกันว่ามหานรก มีอยู่ทั้งหมดด้วยกันแปดขุมด้วยกัน ตั้งซ้อนเรียงรายกันอยู่เป็นชั้นๆไป ห่างกันชั้นละประมาณ หนึ่งพันห้าร้อย โยชน์ แต่ความจริง หนึ่งพันห้าร้อย โยชน์นี่ถ้าวัดระยะนรกในเขตของนรกมันก็ไม่ห่าง แล้วก็นรกทั้งทุกๆขุม เพื่อว่าเป็นการป้องกันความสงสัย มีคนเคยมาถามว่าพระพุทธศาสนามีนรกแบบนี้ และศาสนาเขามีนรกอื่นไหม ก็ต้องขอตอบว่าพระพุทธศาสนาก็ไม่มีนรก ศาสนาอย่างอื่นใดก็ไม่มีนรก นรกไม่ใช่ของพระศาสนา นรกเป็นดินแดนที่ลงโทษคนทุกคนไม่ว่าชาติใดภาษาใด จะต้องรับโทษทัณฑ์เหมือนกันถ้าหากว่าทำกรรมอย่างนั้น ก็เรื่องนี้มีคนชอบถาม ถามว่าพระพุทธศาสนามีนรกอย่างนี้แล้วก็ศาสนาอื่นเขามีไหม ก็ต้องขอตอบว่านรกมีไว้สำหรับคนเลวจะอยู่ในศาสนาไหนก็เหมือนกัน ทั้งทุกๆศาสนาไม่ได้สอนให้คนลงนรกฉะนั้นนรกของพุทธศาสนาจึงไม่มี และก็เข้าใจว่าศาสนาทุกๆศาสนาก็ไม่มีนรกเหมือนกัน แต่สำหรับนรกนั้นเป็นเรื่องของคนชั่ว วันนี้ก็จะขอนำนรกแปดขุมแต่คงไม่จบแปดขุมมาเล่าสู่ให้กันฟังโดยย่อ ขุมที่หนึ่งท่านเรียกว่าสัญชีพนรก สัญชีพนรกนี่เป็นนรกแรกขุมหนึ่งเอาในความย่อกัน กรรมของสัตว์ที่มีอยู่ในนรกขุมนี้ท่านกล่าวว่า ถูกนายนิรยบาล นายนิรยบาลนี่ไม่ใช่พญายม นิริยะแปลว่านรก บาลมาจากคำว่าปาละของภาษาวลี แปลว่าเจ้าหน้าที่นรก <coughs> ถ้าแปลตามศัพท์ก็แปลว่าผู้รักษานรก คือรักษาโทษที่สัตว์จะพึงได้พึงรับ เป็นอนุว่านายนิรยบาลคือเจ้าพนักงานเมืองนรก จับบรรดาสัตว์ทั้งหลายนรกนั้นมัดไว้ให้มั่นให้แน่นแล้ว ก็บังคับให้นอนลงเหนือแผ่นเหล็ก ที่สุกจนแดงโชน ด้วยอำนาจของไฟนรก <coughs> เหล็กเขาได้โปรดทราบว่าไฟนรกนี่ ร้อนมากกว่าไฟในเมืองมนุษย์หลายล้านเท่า ที่เราคิดว่าไฟส่วนใดส่วนหนึ่งของมันนรกร้อนนั่นมันยังร้อนกว่านับเป็นล้านเท่า นั้นพื้นเหล็กทั้งหมด จะลุกแดงโชนเป็นเปลวเพลิง เป็นเปลวขึ้นมาถ้ามันร้อนจัดแค่ๆว่าเหล็กจะลุกเป็นแดงแดงโชน เมื่อจับสัตว์นรก ไปวางไว้บนแผ่นเหล็ก ให้แผ่นเหล็กนี่เป็นพื้นของนรกแล้วร้อนด้วยไฟนรก ให้ได้รับความแสบความปวดร้อน แหมมันก็ไม่ต้องพรรณนาแล้วนะ ถ้าร้อนแบบนี้แล้วก็ไม่ต้องพรรณนาว่าร้อนขนาดไหนพรรณนาไปก็ไม่ถูก ถ้าทางที่ดีถ้าอยากจะรู้แน่ก็ลงนอนเล่นในกองไฟซึ่งมีความร้อนไม่เท่าหนึ่งในล้านของไฟนรกดูก็แล้วกัน แล้วนายนิรบาลจึงได้เอาดาบบ้าง ว่าดาบที่มีคมกล้าคือไอ้คมกล้าในภาษาบาลี ที่มีความคมจัดวาดฟันลงไปในร่างกายของเขา บรรดาร่างกายของสัตว์นรกก็ขาดเป็นท่อนน้อยท่อนใหญ่ บางทีก็เอามีดเอาขวานมาค่อยๆถาก ค่อยๆเฉือนอันนี้มันทรมานจริงๆนะไอ้ตัวค่อยๆนี่ ว่าแต่ชุบชับชุบชับเลยทีเดียวดีกว่า เหมือนกับคนที่เขาฉีดยาค่อยๆแทงมันแสนจะปวด ถ้าพุ่งปลุดลงไปเดียวผ่านผิวหนังมันก็ปวดน้อยหน่อยหรือไม่ปวดเลย นี่ท่านค่อยๆถากเล่นเหมือนกับถากไม้ค่อยๆเฉือน แล้วเฉือนเนื้อทั้งเนื้อตัวทั้งร่างกายของสัตว์นรก แม้เวลาเชือดเวลาเฉือนมันจะเจ็บขนาดไหนก็ลองนึกดู แล้วสัตว์นรกที่กำลังนอนกลิ้งดิ้นรนอยู่กับพื้นเหล็กแดงโชน เฉือนทีละน้อยละน้อยละน้อยจนกระทั่ง เนื้อหนังหมดไปทั้งตัว ไม่เหลืออะไร เหลือแต่เพียงซี่โครงกระดูกขาวโพลน แม้ว่าบรรดาสัตว์นรกนรกทั้งหลายเหล่านั้นได้รับทุกข์ทรมานอย่างนี้ก็จริงแล แต่ถ้าว่าเขาไม่ตาย จะส่งเสียงร้องครวญครางประการใดก็ตามที ท่านนายนิรบาลนี้ ท่านก็ไม่ยอมหยุด ท่านพยายามทำตามตามหน้าที่ของท่านทุกอย่าง ถ้าจะถามว่าสัตว์นรกมีตายไหม ก็ขอตอบว่าในเมืองนรกเป็นแดนทรมาน ฉะนั้นในแดนทรมานนี้สัตว์จะต้องรับผลของกรรมอยู่ตลอดเวลาคำว่าตายไม่มี ในเมื่อเขาตายไม่มี โทษท่านนี้เพิ่งมีอย่างนี้มันก็มีตลอดกาลตลอดสมัย เป็นนั้นว่าเขาจะต้องทรมานกายทรมานร่างกายเพราะถูกไฟเผาบ้าง สูตรนายนิรบาลสับฟันบ้างเชือดเฉือนบ้าง ถากบ้างอย่างนี้ แล้วก็อยู่ในแดนของไฟทั้งหมด บางทีท่านนั้นหลายผู้รับฟังอย่าสงสัย ท่านถามว่านายนิติบาลแกร้อนไหมก็ต้องตอบว่าไม่ร้อน พวกนี้มีทั้งไม่ร้อนและก็ไม่เหนื่อย ถ้าจะถามว่าขุมนี้ทำกรรมอะไรไว้ก็ต้องขอตอบว่า ในพระบาลียังไม่มีในตอนนี้ ในตอนอื่นท่านจะมีไว้ว่ายังไงก็เป็นเรื่องของท่าน ถ้าพบก็จะบอกให้ฟัง ถ้าไม่พบก็จำไว้ว่า นรกขุมแรกที่เรียกว่าสันสัญชีพนรกมีโทษอย่างนี้จำไว้ด้วยเป็นขุมที่หนึ่ง ท่านกล่าวถึงกฎเกณฑ์ของสัตว์ นรกที่อยู่ในสัญชีพนรกนี้ว่า มีประมาณ มีอายุอยู่ในนรกนี้ประมาณห้าร้อยปีนรก ไม่ใช่ห้าร้อยปีมนุษย์เป็นห้าร้อยปีนรก ท่านเปรียบเทียบเวลาของเมืองนรกกับเมืองมนุษย์ไปอย่างนี้ ท่านกล่าวว่าเก้าล้านปีของเมืองมนุษย์ เท่ากับวันหนึ่ง ของนรกชื่อว่าสัญชีพนรก แล้วก็มีเวลาเดือนหนึ่งสามสิบวันสิบสองเดือนเป็นหนึ่งปี แล้วก็เมื่อไรจะครบห้าร้อยปีของเขาก็ไม่ทราบนี่วันหนึ่งนี้ปาเข้าไปเก้าล้านปีของมนุษย์เขาแล้ว เว้นนั้นว่าท่านนั้นหลายรับฟังไว้ก็แล้วกัน ว่าสำหรับนรกขุมใหญ่ขุมที่หนึ่งที่ชื่อว่าสัญชีพนรก ได้รับทุกข์ทรมานแบบนี้ มีอายุเท่านี้ จำไว้ด้วยว่าอายุในนรกห้าร้อยปีนรก แต่แต่ว่าวันของนรกเก้าล้านปีของเราเป็นหนึ่งวัน ลองคูณเข้าไปสามสิบวันเป็นหนึ่งเดือน สิบสองเดือนเป็นหนึ่งปีรวมความว่าของเขาเท่าไรและของเราเท่าไรจึงได้หนึ่งปีของเขา แล้วก็เอาห้าร้อยมาคูณเขาอีกทีหนึ่งเทียบกับอายุของเมืองมนุษย์อันนี้ผมไม่ขอ ไม่ขอคำนวณเทียบไม่ไหว เคยทำแล้วอ่านไม่ออก นี่สำหรับมนรกขุมที่สอง ที่ว่าการสุตตะมหานรก นี่ใหญ่โตมาก มหานี่แปลว่าใหญ่กาลสุตตะมา น่าคิดน่าคิดนรกดำดำ เส้นได้ดำดำ ตามพระบาลีท่านกล่าวว่าเราสัตว์ทั้งหลายที่เกิดขึ้นในนรกนั้น ก็ต้องถูกลงโทษโดยนายนิรยบาล เอาด้ายดำมาตีเป็นเส้นเข้ากับตามร่างกายด้ายดำนี่อย่าเพิ่งคิดนะว่าด้ายหลอด เป็นด้ายเหล็ก ด้ายเหล็กสีดำที่มีความคม มาตีเข้าตามร่างกายแล้วก็เลื่อยมาเลื่อยเล่นนี่นี่สนุกดีเหมือนกันนี่นะ ด้ายดำตีพับเข้าตรงไหน เป็นแผลลึกตรงนั้น ไม่ว่าแสนที่จะร้อนไฟก็เมาอยู่ตลอดไหม้ตลอดเวลาด้ายก็คมมีความร้อนด้วย ต่อจากนั้นไปก็เลื่อยมาเลื่อยเล่นให้สนุกดีเหมือนกันบางทีก็เอาฝานมาผ่าหรือว่าเอามีด นรกมาเฉือนกรีดไปตามร่างกาย ตามเส้นด้ายดำที่ตีไว้ตีไว้ตรงไหนก็เลื่อยตรงนั้น ตีเส้นไว้ตรงไหน ก็มีดถากมีดถางกรีดไปตามนั้นสนุกดี เป็นนั้นว่าไม่มีผิดรอยได้คือตีเล่นตามรอยคล้ายๆกับว่าสัตว์นรกนั้นเป็นแผ่นกระดาน อันนี้กล่าวว่าฉะนั้นนรกนี้จึงมีชื่อว่าการสุตตนรก เป็นนรกที่ลงโทษด้วยเส้นด้ายดำ ท่านกล่าวต่อไปว่าไม่จะกล่าวถึงชีวิตความเป็นอยู่ของสัตว์ในการสุตตนรกนี้ ถูกนายนิติบาลจับให้นอนเหนือแผ่นเหล็กแดง ที่ร้อนแรงไปด้วยไฟของนรก แล้วเอาด้ายเส้นดำอย่าลืมนะว่าด้ายเนี่ยมันเป็นด้ายเหล็ก ด้ายเหล็กไม่ใช่ด้ายไหม ซึ่งทำด้วยเหล็กนรกขนาดใหญ่โตเท่าลำตาล มาตีบนร่างกายของสัตว์นรกซึ่งเป็นร่างกายที่ใหญ่โตมาก จนเป็นให้เป็นริ้วเป็นรอยตามร่างกายแล้วก็เลื่อยมาเลื่อยตามรอยเส้นตีนั้น ด้วยเลื่อยนรกที่มีไฟลุกแดงโชนแหมมันร้อนเหลือเกิน ค่อยๆเลื่อยไปจนร่างกายขาดเป็นท่อนน้อยท่อนใหญ่ สัตว์นรกนั้นทนได้หรือไม่ได้ก็ตามใจแต่ก็แต่ก็ตายไม่ได้ ต่างก็ดิ้นรนกระวนกระวายบางทีก็ถึงกับทะลึ่งลุกขึ้น ดิ้นพรวดพราดความจริง แหมไม่ต้องอธิบายก็ได้นะ มันแย่อย่างนี้จะไปนอนนิ่งอยู่ได้ยังไง แสดงกิริยาคึดฮัดทำท่าจะสลัดให้หลุด แต่ไม่มีทาง นายนิรยบาลแกก็บังคับนิรยบาลนะแกก็บังคับจับมัดให้แน่นเข้าอีก แล้วก็เลื่อยตัดตามร่างกายของสัตว์นรกเหล่านั้นต่อไป พวกเขาต้องรับทุกโทษอยู่อย่างนั้นจนกว่าจะถึงอายุไขของนรก เมื่อนั่งดูนรกขุมนี้สัญชีพนรก มีอายุห้าร้อยปี แต่ว่าการสุตตนรกนี้มีอายุมาพันปี คูณได้สอง มาเทียบกันกับ เวลาในมนุษย์โลก ท่านบอกว่าวันหนึ่งของนรกในการสุตตนรกนี้ ต้องใช้เวลาในเมืองมนุษย์ถึงสามสิบหกล้านปีโอ้โหต้องคิดแล้วอย่าไปเลยนะครับ ถ้าไปเที่ยวก็นิมนต์ไป ถ้าไปอยู่นี่จะไปเลยครับถ้าไปหนึ่งนาทีก็อ่าน ท่านบอกว่าสามสิบหกล้านปีจึงจะครบวันหนึ่งกับคืนหนึ่งของนรกนั้น ก็คูณกันก็แล้วกัน วันหนึ่งได้กับสามสิบหกล้านปี เป็นหนึ่งวัน สามสิบวันของเขาเป็นหนึ่งเดือนสิบสองเดือนของเขาเป็นหนึ่งปี แล้วก็คูณได้หนึ่งพัน เท่ากับกี่ปีในเมืองมนุษย์ก็ว่ากันไป ต่อไปก็จะพูดถึงนรกขุมที่สาม สำหรับนรกขุมที่สามนี่ชื่อว่าสังฆาตมหานรก ท่านกล่าวไว้ตามบาลีอย่างนี้ ว่าเหล่าสัตว์ที่อุบัติเกิดขึ้นในนรกขุมนี้ ได้รับทุกข์โทษทรมาน โดยถูกภูเขาเหล็ก บดขยี้ร่างกายให้รับทุกขเวทนาอย่างสาหัส อยู่ตลอดเวลาไม่มีเวลาว่างเว้นไอ้คำว่าว่างในเมืองนรกนรกมันไม่มีไม่ต้องไปหาเวลาว่าง ฉะนั้นนรกขุมนี้จึงชื่อว่าสังฆาตนรก แปลว่านรกที่บดขยี้ร่างกายสัตว์ ไม่ไหว เอาใครอยากจะสมัครใจไปนรกมันก็ตามใจนะ เมื่อกล่าวถึงชีวิตความเป็นอยู่สัตว์ในสังฆาตนรกนี้มีร่างกายวิกลวิการต่างๆกัน เธอท่านบอกว่ามีรูปร่างแปลกประหลาดพิลึก เช่นบางคนมีหัวเป็นควายแล้วกัน มีตัวเป็นคน บางคนก็มีหัวเป็นคนมีตัวเป็นควายนี่พวกฆ่าควายสิ บางคนก็มีหัวเป็นหมา เป็นหมูเป็นเป็ดเป็นไก่ แต่มีตัวเป็นคน ดังนี้เป็นต้นเป็นนั้นว่าหัวเป็นสัตว์เดรัจฉานแต่ละอย่าง ก็โดยเฉพาะอย่างยิ่งที่เราชอบฆ่าสัตว์อะไรหัวมันก็เป็นสัตว์แบบนั้นอย่างนี้ก็แล้วกัน ท่านกล่าวว่ามีความวิปริตแห่งร่างกาย ที่คนพิการที่สุด แหมท่านบอกว่ายากที่จะพรรณนาให้มันครบถ้วนได้ นายนิรบาลผู้มีดวงตาอันทะมึงทึงน่ากลัวมาในตาคงจ้องเป่งตาแดงก่ำ เหมือนกับไฟจะลุกมาจากกระบอกตา มีมือถือศัสตราวุธเที่ยวเดินไปแล้วก็เดินมา แล้วก็ยกมือชี้หน้ายกอาวุธชี้หน้าร้องคำรามว่า ใช้เสียงดังมันฟ้าผ่านั้นร้องคำรามเหมือนกับเสียงฟ้าผ่า ว่ากูจะฆ่ามึงกูจะฆ่ามึงเขาว่าอย่างนั้นแม้จะทำเสียงให้เหมือนแกมันก็ไม่เหมือนซะด้วย เป็นนั้นว่านรกทั้งหลายสัตว์นรกทั้งหลายได้ยินดังนั้นเวลาใกล้เข้ามาซะแล้วจะหมดซะแล้ววันนี้ได้สามขุม ก็บังเกิดความหวาดหวั่นจับขั้วหัวใจวิ่งหนีไปโดยเร็วไม่คิดชีวิต ขณะนั้นเดิมนาจกรรมบันดาลให้เกิดกองไฟใหญ่ขวางหน้าเข้าไว้ สัตว์นรกก็ไม่รู้จะไปไหนได้ก็ได้แต่พอหันหลังจะกลับมาหนีคนไปเจอไฟ หนีไฟหันหลังกลับมาก็เกิดกองไฟ ดักหน้าใครกองหนึ่งไม่ต้องไปกันแล้วหากินกับไฟ ไม่ว่าจะหันหน้าไปทางไหนก็ปรากฏว่ามีกองไฟเกิดขึ้นรอบๆตัวทั้งหมด เผาสัตว์นรกได้รับทุกขเวทนาแสนสาหัส อันหนึ่งท่านบอกว่าอย่าพึงเข้าใจว่าไฟนรกทั้งหลายจะเหมือนกับไฟในโลกมนุษย์ เพราะว่าความจริงไม่ใช่ เพราะไฟนรกนั้นมีความร้อนแรงกว่าไฟธรรมดาที่เราเห็นอยู่ในโลกนี้มากมายมากหลายล้านเท่า แม้แต่ถูกไฟนรกแผดเผาอยู่อย่างนี้บรรดาสัตว์นรกทั้งหลายเหล่านั้น ก็ตายไม่เป็น คำว่าตายไม่มีตายเมื่อไรมันก็หมดการทรมานกันเขาต้องการไปทรมานเลยไม่ต้องตายกันร้อนกันอยู่แบบนั้น ท่านกล่าวว่าเพราะปรากฏว่าต่อมาไม่ช้าก็มีภูเขาเหล็กนรกสองลูกนี่เจอไฟเขาแล้วไม่พอ นายนิติบาลไล่ไล่หนีไปเจอไฟหลบไปหลบมาหลบมาหลบไปไฟเผาภูเขาเหล็กสองลูก มีไฟลุกแดงชนกลิ้งเข้ามาทับ บีบขยี้ร่างของสัตว์ทั้งหลายเหล่านั้นให้แหลกลานไป เหมือนจะหีบอ้อย จะบีบแบบแบบไหนก็ตามแหลกเหลวไม่ก็ตามนรกไม่สัตว์นรกไม่ตาย ถ้าตายเสียก็สบายนี่แกไม่ตายก็ต้องทนทุกขเวทนาอยู่อย่างนั้นจนกว่าจะถึงอายุไข สำหรับอายุของสัตว์นรกในสังฆาตนรกนี้ท่านกล่าวว่ามีประมาณ สองพัน ปีนรก เทียบกับเมืองมนุษย์ท่านบอกว่าหนึ่งร้อยสี่สิบห้าล้านปีของมนุษย์จึงได้วันหนึ่งของนรกขุมนี้สบาย แล้วก็สัตว์นรกขุมนี้จะต้องทนทุกข์ทรมานถึงอยู่ สองพัน ปีนรก ลองคูณกันดูกันแล้วกันนะครับว่ามันเท่าไหร่ นี่เป็นอันว่ากรรมอะไรไม่ต้องถามกันเพราะเวลานี้ยังไม่ได้พูดถึงกรรม แต่ว่าดูเหมือนว่าผมว่านรกแปดขุมนี่เป็นนรกแปดเจียดูมานานแล้วนี่ไม่รู้ว่าเขาจะลงโทษอะไร ไปเข้าใจอยู่นิดหนึ่งได้ข่าวนิดหนึ่งในด้านอเวจีมหานรก ว่าเป็นอนันตริยกรรมแล้วหรือว่าเป็นอาจินตกรรม จัดว่ากรรมที่ทำจนชิน เป็นอันว่าวันนี้ก็คุยกันได้เพียงเพียงแค่สามขุม สำหรับบรรดาพระภิกษุสมณเณรทั้งหลาย เมื่อฟังเรื่องราวของนรกแล้วก็จะถือว่าเป็นเรื่องนิทานเล่าเล่นกันสู่กันฟัง ตอนนี้ก็เพราะว่าวิชาความรู้ของเรามี เท่าที่ฝึกให้นั่นก็คือมโนมยิทธิ ที่ท่านทั้งหลายกำลังฝึกกันและบุคคลทั้งหลายและก็หลายท่านที่ทำได้แล้วเพียงเราฝึกแค่ครั้งสองครั้งก็สามารถทำได้หลายคน ฉะนั้นขอบรรดาท่านพุทธศาสนิกชนและบรรดาภิกษุสมณเณรทั้งหลาย เมื่อรับฟังแล้วจะพยายามฝึกฝนกำลังใจของท่านให้ทรงสมาธิตามที่ต้องการ พอมีกำลังสามารถจะท่องเที่ยวไปสวรรค์ไปพรหมโลกไปนรกได้แล้วก็ไปสอบสวนพระบาลีขององค์สมเด็จพระจอมไตร ว่าที่พระองค์ทรงตรัสไว้นั่นมันมีจริงหรือไม่ เอาละท่านทั้งหลายสำหรับเวลานี้มองดูเวลาก่อนเวลาเจริญพระกรรมฐานก็หมดแล้ว สำหรับเรื่องราวของนรกในวันนี้ก็ขอยุติไว้แต่เพียงเท่านี้ ขอความสุขสวัสดีจงมีแด่ท่านทั้งหลายผู้รับฟังและเพื่อปฏิบัติดีปฏิบัติชอบโดยทั่วกัน